สวัสดีค่ะพี่น้องคะพบกับจัยซังพารวยเช่นเคยนะคะ สวัสดี FC เก่า FC ใหม่ทุกๆคนนะคะ ขอบคุณทุกการรับชมทุกการกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะพี่น้องขอบคุณหลายๆค่ะ วันนี้ใจจะพามาคำนวณแนวทางฮั่งเส็งนะคะ เช้าบ่ายวันที่ 29 สิงหาคม 2565 นะคะพี่น้องคะก่อนคำนวณนะคะคำเตือนค่ะโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี ควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องค่ะก่อนคำนวณนะคะ ก็ไม่ได้ดูวันที่ 26 เนาะพี่น้องเนาะเพราะว่าใจกลับวันที่ 26 ใจหาใบไม่เจอนะคะคำนวณของวันที่ 29 ก็เลยก็แล้วกันเนาะพี่น้องเนาะเด่นรอบเช้าอยู่ที่ 0 และ 9 นะคะ มาดูคู่ความน่าจะเป็นนะคะพี่น้อง0นะคะ 05 04 นะคะ ตอนนี้ก็คือเหมือนจะติดขัดนะคะพี่น้องเอกสารเอามายังหาไม่เจอนะคะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยด้วยนะคะ 02 07 03 08 นะคะพี่น้องอยู่บ้านเราก็จะมีเสียงแทรกนิดหน่อยนะคะพี่น้องค่ะว่ากันไปเนาะค่ะเนาะ9ก็คือ 95 94 90 97 93 98 นะคะ ต่อรอบบ่ายค่ะพี่น้องคะรอบบ่ายนะคะ เด่นอยู่ที่ 5 และ 4 นะคะ จับคู่ความน่าจะเป็นค่ะพี่น้องใกล้คันแล้วค่ะบ้านเรา5นะคะ 50 59 54 57 56 4นะคะ 40 49 46 42 47 48นะคะพี่น้องคะประมาณนี้นะคะ เรามาดูคู่ตัวเด่นนะคะพี่น้องคู่ตัวเด่น 0 9 5 4 นะคะพี่น้องคะ0นะคะ 05 04 ค่ะ 9 ก็คือ 95 94 90 นะคะ 5 ข้างล่าง 50 59 54 40 49 นะคะพี่น้อง ชอบตัวไหนนะคะ อย่าลืมไปกลับทุกคู่นะคะ สูตรนี้คือสูตรเด่นวิ่งรูดนะคะ ถ้าใครชอบวิ่งรูดตัวเลข 4 ตัวนี้ สามารถวิ่งเข้าวิ่งออกได้ทั้งรอบเช้าและรอบบ่ายนะคะพี่น้อง 0954 นะคะ สามารถแล่นเข้าถึงรอบเช้ารอบบ่ายเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ได้ยินเสียงไก่ขันหรือเปล่านะคะ อยู่บ้านเราก็จะมีเสียงแทรกมานิดหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ เป็นธรรมชาตินะคะพี่น้อง เดี๋ยวใจทำห้องอัดก่อนนะคะ ตอนนี้ก็คือทำตามยถากรรมไปก่อนนะพี่น้องเนาะ ขอโทษขออภัยด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆ ที่ติดตามมานะคะ สำหรับคลิปนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ก่อนจบคลิปใจก็ขออนุญาตฝากไว้เช่นเคยนะคะ คำเตือนค่ะ โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีควรได้รับคำแนะนำ วิดีโอนี้ทางช่องหาสถิติในการคำนวณตัวเลขย้อนหลัง และจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้น ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิดค่ะ ค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้นะคะ ใจก็จะเอาไว้แค่นี้นะคะ ขอขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ทุกการกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะพี่น้อง ขอบคุณหลายๆ ค่ะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอให้ทุกท่านโชคดีค่ะ โชคๆ หมานๆ ค่ะพี่น้องค่ะ สวัสดีค่ะ